ค่ะ คุณอ้อยจำ number ตัวเองได้ไหมคะ
ของของอ้อยนี่แปดสิบหก
แปดสิบหกนะคะ แปดสิบหก
ชุด
คุณชุติมันนิติชัยโรจน์นะคะ โอเคค่ะ เชิญได้เลยค่ะ แนะนำตัวเองสั้นๆได้เลยนะคะ
กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียว เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านและจิตอาสาค่ะ ดิฉันนางสาวชุติมันนิติชัยโรจน์ชื่อเล่นชื่ออ้อย จังหวัดนครพนม อายุ สี่สิบสาม ปี การศึกษาจบปริญญาตรี marketing การจัดการค่ะ การเจ็บป่วยไม่ค่อยมีนะคะ อาจจะมีนิดๆหน่อยๆค่ะ ต้องการสังกัดการศึกษาภาคอีสานนะคะ จะรักษาศีลห้าได้ไหม ได้ค่ะ จะรับฟังและทำความมติหมู่ได้ไหม ได้ค่ะ จะเป็นจิตอาสาทำงานฟรีได้ไหม ได้ค่ะ ทำไมถึงสนใจวิชาราม ทำไมถึงอยากเรียนวิชาราม เพราะว่าอยากเรียนรู้การลดกิเลส และอยากพึ่งตนเองให้พ้นทุกข์ ในสิบปีที่แล้ว ลูกสาวไม่สบายนะคะ จริงๆได้รู้จักแพทย์วิถีธรรมในสิบปีที่แล้ว แล้วก็ได้เอาแพทย์วิถีธรรมมาใช้กับลูกสาว ช่วงแรกที่ใช้ก็ใช้ถูกๆผิดๆ แต่ก็เหมือนเราเราเหมือนเรามีความเต็มใจที่จะอยากจะพึ่งในด้านนี้ เพราะว่าลูกไปทางแบบแพทย์แผนแผนปัจจุบันใช้แล้วรู้สึกไม่ดีขึ้น เข้าแต่นอนโรงพยาบาลมีแต่แอดมิด พอมีวันหนึ่งคุณแม่ได้ไปไปที่เข้าค่ายที่สวนป่านาบุญหนึ่ง ได้ได้นำสิ่งต่างๆ หนังสือหรืออุปกรณ์มาให้เรา เราก็เลยได้ศึกษาได้อ่านและเอามาประยุกต์ใช้กับลูก ลูกก็ช่วงแรกก็ใช้ก็มีแบบว่ามีพิษมีอะไรแบบดันออกนะคะ แต่ลูกก็ยอมใช้สุดท้ายตั้งแต่เขาใช้ตั้งแต่สองขวบ จนถึงปัจจุบันตอนนี้เขาสิบเอ็ด สิบเอ็ดจะสิบสองขวบแล้ว เขาใช้แล้วก็ดีขึ้นตามลำดับ ตอนนี้แข็งแรง แล้วตอนนี้ลูกก็ได้เข้ามาเรียนภาควิชารามภาคสมทบตอนนี้ค่ะ ปัจจุบันค่ะ แล้วเราก็อยากเหมือนกับอยากลดละเรื่องความชั่วและตอบแทนพระพุทธศาสนาด้วยค่ะ กราบสาธุค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ มีท่านใดจะสอบถามคุณชุติมันเพิ่มเติมไหมคะ ค่ะ ถ้าไม่มีนะคะ ขออนุญาตโหวตนะคะ ค่ะ ท่านใดที่คัดค้านกรณีเข้าศึกษาเคสนี้นะคะ ยกมือได้เลยค่ะ ค่ะ ไม่มีนะคะ ผ่านนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ สาธุค่ะ
ขอบพระคุณมาก